สวัสดีค่ะ พามาดูเสือน้อยนะคะ เสือน้อยเล่นกล่อง ดูกัด กัดกล่องกระดาษ กัดกล่องกระดาษเล่นกันใหญ่เลยเด็กๆ ห้ามกินกระดาษนะลูก ฮะ กัดแล้วห้ามกินนะ เสือน้อยซุกซนค่ะ อ่ะพี่ทองพูน พี่ทองพูน พี่ทองพูนอยากเล่นกับน้องนะคะ เล่นกับน้องเบาๆนะลูก อุ้ย พี่ทองพูนอยากเล่นกับน้อง เอ็นดูน้องเหมือนกันนะคะ พี่ทองพูนเนี่ย เล่นกับน้องเบาๆนะลูก น้องดูนะคะ แต่ละคนพุงแน่นมากๆ พุงน้องแน่นเหลือเกิน แข็งแรงมากๆค่ะเด็กๆ ส่วนมุมนี้ก็แม่ลูกเขาอ้อนกันตลอดค่ะ แม่ลูกเขามีความมุ้งมิ้งให้กันตลอด อาชาตูนน้อยของแม่ล่ะลูก ฮะ ชาตูนน้อยนอนคนเดียวแม่ มานอนทับขาแม่ดีกว่า ชาตูนน้อยนะคะ ส่วนกลุ่มนี้ค่ะ นี่ ดึง ดึงสายนี่ของแม่ขาดลงมาแล้วก็มาเล่นกัน ไม่เป็นไรค่ะ ขาดไปก็ไม่เป็นไร แต่ละคนก็ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กบ้านนี้เท่าที่สังเกตไม่มีใครมีความสุขเท่ากับแม่ทองมากับลูกๆค่ะ เขาเป็นแม่ลูกที่ผูกพันกันมากๆตั้งแต่แรกเลยเนาะ ตั้งแต่แรกเลยเป็นแม่ลูกที่ผูกพันจนทุกวันนี้ค่ะ แม่อยู่ไหนลูกอยู่นั่นนอนแมะนอนแมะอ้อนกันแม่ลูกเขา เสือทั้งหลายของเราค่ะ เสือเต็มบ้านเลย เสือสิบเอ็ดตัว บ้านเราเสือสิบเอ็ดตัวนะคะ รักแล้วไม่เมาค่ะ รับรอง <laughs> แม่กิ่งพูดเล่นๆนะคะ แต่จะเมาก็นี่แหละก็ไอ้ลูกชายเกเรนี่แหละเออ <laughs> ฮะเพราะตัวดี ดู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 โอ้โหนักเลงจริงๆเด็กนครสวรรค์เนี่ย ฮะ จะแกล้งพี่เขาเหรอลูก แกล้งพี่เขาได้ตลอดนะคะ ลีลาท่าทางนักเลงมากๆเขา แต่ละคนแต่ละคน พุงห้อยสายฟ้าเก็บพุงหน่อยลูก สายฟ้าก็พุงห้อยนะคะ เด็กๆเล่นกล่องละเลงกล่องดูดีดดอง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  เด็กๆก็จะมีความสนุกสนานเพลิดเพลินแบบนี้ค่ะ ดีดกันได้ตลอดเด็กๆบ้านเรา บ้านแม่กิ่งก็เนี่ยค่ะไม่ไม่ไม่ดีดเล่นกันก็ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยกันแบบนี้ หัวโจกทั้งหลาย หัวโจกทั้งหลายกำลังรวมตัวกัน เมื่อกี้มีการหอมกันแล้วก็เดินผ่านนะคะทองหยิบกับทองแท้จริงๆเขาเป็นคู่ปรับกันนะคะเนี่ย เป็นบางอารมณ์ค่ะบางอารมณ์ก็กัดกัน แม่เอาสายนี้ไปให้เด็กๆเล่นต่อเลยค่ะแล้วพรุ่งนี้ค่อยเก็บ พอดีคลิปนี้แม่กิ่งถ่ายตอนกลางคืนค่ะ ตอนก่อนจะขึ้นนอนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเด็กๆก็เนี่ยค่ะปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือน่ารักทุกวันนะลูกนะ น่ารักสนุกทุกวันเลยครับ โดยเฉพาะเสือน้อยเนี่ยค่ะ เออ คล่องคล่องตัวมากเขา เวลาเขาดีดนี่คล่องตัวมากๆ ขายาวๆ วัยคะนองค่ะตอนนี้กำลังอยู่ในวัยคะนอง วัยคะนองของเด็กๆพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีดูเด็กๆไปเพลินๆนะคะ บ้านเราก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ได้เมตตาเนาะก็เนี่ยค่ะก็มีแต่ความน่ารักปุ้ยมุ้ย สนุกสนานของเด็กๆให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูได้เห็นกัน เผื่อจะผ่อนคลายเวลาที่เครียดจากการทำงานบ้าง ไม่มากก็น้อยค่ะ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เข้ามาดูคลิปให้แม่กิ่งแม่กิ่งเห็นมีคนดูคลิปให้แม่กิ่งก็มีกำลังใจเยอะเลยค่ะ มีกำลังใจดีใจที่มีคนมาดูคลิป แต่ถ้าวันไหนที่คนดูคลิปน้อยๆก็รู้สึก เอ่อ ท้อๆเหมือนกันค่ะแต่ถอยไม่ได้เพราะว่าเราลูกๆเยอะเนาะ มีท้อนิดๆอยู่เหมือนกันแต่ก็ได้แต่คิดว่าเออไม่เป็นไรนะ เราทำออกไปเดี๋ยว ก็ มาดูเองอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างเรามีลูกเยอะไม่ว่าจะท้อกับเรื่องอะไรก็ท้อไม่ได้ค่ะ ท้อได้แต่อย่าถอย ถอยเมื่อไหร่ลูกอดทันทีค่ะ ดูนะคะเวลารวมตัวกันเยอะนะคะ เวลารวมตัวกันพวกเขา เยอะแยะไปหมด อย่างที่บอกเนาะคนเลี้ยงแมว ถ้าไม่ใช่คนที่รักสัตว์จริงๆก็จะทำไม่ได้ค่ะจะเลี้ยงไม่ได้เลย แม่กิ่งก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแม่กิ่งจะทำได้ขนาดนี้จะเลี้ยงพวกเขาได้แล้วก็จะแบบ รักพวกเขาได้มากขนาดนี้ เมื่อก่อนเราไม่ได้เลี้ยงเรามองแต่คนอื่นแล้วก็ทำได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่พอเรามาทำเองพอได้สัมผัสเอง จากตัวเป็นสองตัวสามตัวสี่ตัวไปเรื่อยๆจนเนี่ยค่ะทุกวันนี้สี่สิบห้าตัว รักและผูกพันกับพวกเขามากๆ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ลูกใครใครก็รักใครก็ว่าลูกตัวเองน่ารัก <laughs> อย่างแม่กิ่งเนาะแม่กิ่งก็จะชมลูกตลอดว่าลูกตัวเองน่ารัก บางทีอาจจะมีพ่อพ่อแม่บางท่านก็หมั่นไส้บ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ แม่กิ่งไม่ไม่ว่าอะไรตรงนั้นเพราะว่าแม่กิ่งเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะว่าแม่กิ่งจะเป็นคนที่แบบว่า ยอมรับยอมรับความจริงกับทุกๆเรื่องได้ ไม่ว่าใครจะว่ายังไง